นี่ไงเก่ง เอาดิ
เฮ้ย
เอออย่าอย่าเพิ่งเล่นนะ
ทรงทรง ทรงแม่งได้ว่ะไอ้เหี้ยนี่
มึงต้องเล่นคนละคันนะกูแล้ว
ว่าไงจ๊ะเอาลูกเกี้ยงเป้า
<laughs> เข้าไปข้างๆก็ได้จะได้ไว
ปึ้ง
โอ้โหโอ้ชีด
มีสองเคาน์เตอร์ แต่ใช้ได้เคาน์เตอร์เดียว
เพิ่งยิงโอ้โหเปิดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โทษโทษไอ้เหี้ย
ตำรวจดักหน้า มันไม่มันไม่ได้หรอก
เฮ้ย กูดีฟบ่อยดีฟคิงไอสัตว์
คาคากินะเลยเหี้ยแถวเนี้ยจริงๆทางสวยจริงชอบมาเล่น
เออ บรรยากาศ